ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Eat Me ร้านสเต็กอาหารและเครื่องดื่ม บอกได้เลยครับว่าร้านนี้สเต็กสุดพรีเมียมพร้อมเสิร์ฟน้ำจิ้มสุดเด็ดเลย สลัดผักสุดพิเศษสามารถเลือกผักเองได้เริ่มต้นแค่ 75 บาทเท่านั้น เออ มันเลิศจริงๆ บอกเลยว่าบรรยากาศในร้านน่านั่งมากๆ ฟังเพลงเพราะๆมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักพร้อมกินอาหารแสนอร่อยไปด้วยเลยสำหรับร้านนี้เขาก็ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมขเลย เส้นถนนกัลปพฤกษ์ร้านเขาก็เปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มเลยนะ นอกจากสเต็กสุดพรีเมียม ที่ร้านยังมีส้มตำและยำสุดแซ่บพร้อมอาหารไทยฟิวชั่น นั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำที่ร้านยังมีเมนูเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายเลย สดชื่น กาแฟก็บอกเลยว่าเข้มข้นสุดๆ จะมากินเลี้ยงวันเกิดหรือนั่งชิลๆพูดคุยเม้าท์มอยกันได้เลย ร้านก็ตั้งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลในเมืองขอนแก่น ใครที่ผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะที่ร้านนี้ได้เลย ร้านนี้แอดมินบอกได้เลยว่าเนื้อสเต็กดีมากๆ ใครได้ลองแล้วจะติดใจไม่หายเลย รสชาติของอาหารก็ถือว่าดีมากๆเลย ใครที่มาร้านนี้ไม่พลาดแน่นอน เพราะทุกเมนูของเขาอร่อยจริงๆ แอดมินลองมาแล้วคือสุดยอดมากๆ ขอชมอีกทีนึง เนื้อและก็น้ำจิ้มของสเต็กเนี่ยดีมากๆเลย น้ำจิ้มคือสุดพิเศษอร่อยมากๆสำหรับวันนี้แอดมินก็อิ่มมากๆแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ ร้าน Eat Me อยู่แถวมขนะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย